หลายคนได้รับข้อความแบบนี้พี่น้อง สมัครเพื่อรับเครื่องหมายตรวจสอบยืนยัน การปกป้องบัญชีและอื่นๆอีกมากมาย Meta Verify มันคือหยังก็เป็นการสมัครสมาชิกของ Facebook ต้องเสียบริการรายเดือน แต่เมื่อเสียบริการมาแล้วก็สิได้รับเครื่องหมายตรวจสอบยืนยันกลุ่มเป้าหมาย ว่าเรามีตัวตนจริง และแชร์เรื่องราวของเราจริง ป้องกันบัญชีคนแอบอ้างบัญชีเราได้รับการบริการรวดเร็วขึ้น แสดงตัวตนด้วยสติกเกอร์ที่มีสำหรับ Meta โดยบริการนี้ Meta Verify เสียรายเดือนอยู่ประมาณเดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทพี่น้อง และก็สิบ่ถูกปิดกั้นจาก Facebook ถ้าบัญชีเรามีมาตรฐานสำหรับบริการนี้ลุงศักดิก็ใช้บริการมาเรียบร้อยพี่น้องสิได้รับเครื่องหมายมาแบบนี้ ส่วนสิเปิดการมองเห็นได้จริงบ่เดี๋ยวสิเอามาเว้าสู่ฟังหลังจากเปิดบริการไปแล้วพี่น้อง ส่วนการสมัครสมัครแบบใดมาติดตามเบิ่งได้เลยพี่น้อง เข้าไปที่แอป Facebook สิมีจุดสามจุด กดตรง Meta Verify เลือก Meta Verify ไปตรงดำเนินการต่อ กดยอมรับ